เนี่ยมันยับไปอยู่บ่ทราบ
สวัสดีค่ะ
มันยับไปเรื่อยอยู่
มื้อนี้แม่วันสิพา แม่วันสิพามาเบิ่งงัวอีกคอกหนึงเนาะค่ะ งัวนี่ลักษณะนี่งามเนาะค่ะพี่น้อง พ่อกับเจ้าของเพิ่นเลยเนาะค่ะหวัดดีค่ะพ่อกาย
สวัสดีครับ
อยากถามเนาะค่ะงัวตัวนี้ได้มาแต่ไสจ้ะนี่
<laughs> มาทั้งกาฬสินธุ์พู้นล่ะครับ
ตอนซื้อมานี่ เขาป่วยบ่คือเขาแข็งแรงจังซี่บ่ค่ะ
ตอนซื้อมาก็บ่แข็งแรงจังซี่ จอย <laughs> ย่างก็สิล้มพุ่นละบาดนี้มาอยู่พุ่นแล้วคนเหล่าเลี้ยงเนาะ คนเหล่าเลี้ยงก็ผูกไว้ลืมข้าว บาดนี้เอามาตุนบ่ทันได้พอเดือนผู้ใดก็งึดล่ะ <laughs>
ตอนนั้นซื้องัวป่วยมาเลี้ยงซะเนาะค่ะเนาะเสี่ยงนะ
งัวจอย
อันตอนนั้นซื้อราคาจักบาทค่ะพ่อกายนี่
ตอนนั้นซื้อมาก็บ่หลายบาทดอกซื้อมา 4-5 หมื่นนึง
ถือว่าซื้อแพงอยู่เนาะถ้างัวจอยงัวป่วยมานี่
มันนั่น
ถือว่าซื้อแพงอยู่
ซื้อกับแพงแน่อยู่นั่นล่ะ เพราะอยากได้มัน <laughs> ว่ามันฮู้
ตอนพ่อกายเอามานี่เขาท้องไปนี่เฮ้ยจังไดเฮ้ย
ยังบ่ทันได้ท้อง
มาม่านท้องน้ำเฮา เป็นงัวท้องสาวเฮ้ยได้ลูกจักโตไป
ท้อง ได้ลูกตัวหนึงแล้ว
โอ้ มึงค่ะพี่น้องมึง อันลูกตอนนี้ลูกเขาได้จักเดือนแล้วค่ะนั่น
ลูกผัวก็ได้2 เดือน
ลูกตัวบ่ผูให้ตัวแม่จ้ะนั่น
ตัวผู้
โอ้พ่อเพิ่นเป็นไผล่ะนั่น
พอ จักว่าบักใดบุนี่ที่เขาเอามา ทับให้
อยากมืดมืดจังน้อยนะคะเพราะว่าฝนตกดินจังน้อยนะคะพี่น้อง พ่อไก่คิดว่าสิเปิดราคาบ่กับงวดตัวนี้
<laughs> ก็ว่าอยู่นั่นละคันได้ราคาก็ได้ <laughs>
คิดว่าสิเท่าใดค่ะเพราะว่าลักษณะของพ่อไก่มันงาม
ว่าอยู่นี่ว่าจัก10 หนึ่งพุ่นละ
ห้องเนาะ
ห้
ห้องไว้เนาะค่ะเนาะหาเทื่อมีผู้สนใจเนาะค่ะเบอร์โทรพ่อไก่มีบ่
องไว้ มีอยู่ตัว
เบอร์หยังค่ะ
08 333 61305
ค่ะเอาไม่แน่ <laughs> ยังก่อ
08
08
333
333
61305
61305เนาะค่ะถ้าผู้ใดสนใจก็ ทักมาได้เด้อค่ะพี่น้องอันช่วงนี้มันก็เป็นฝนที่ตกเนาะค่ะก็เลยมืดๆจักหน่อย
<laughs>
ค่ะ ลักษณะงัวเบิ่งค่ะพี่น้องกะ
หูโพดงัว
นี่ค่ะ
พูด
ผู้ใดสนใจก็ทักมาหาพ่อกายได้เด้อมาทางช่องทางแม่วันก็ได้จ้ะพี่น้อง
<laughs>
อันตอนนี้ได้ทับเพิ่มอีกไปนี่ได้ทับไปอุ้ยขอโทษค่ะ
ยั งเลย
ท่านได้ขึ้นท่านยังวะเตี้ย
บ่
ท่านได้เป็นสัตว์เนาะ
หัวก็จะได้ลูกหัวก็ได้2 เดือนเนี่ย
โอ้ลูกเขาได้ 2 เดือน
เดือน ท่านได้เต็ม2 เดือนไปบุ
ก็ขอโทษด้วยค่ะแม่วันก็ถามท่านเป็นปันไดเลี้ยงงัวนะคะ
<laughs>
<laughs> ก็ให้อัน พิจารณาเอานะคะแม่วันถามบ่ทันได้เก่งก็ยังเป็นมือใหม่สำหรับ งัวอยู่เนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ถามพันได้เก่ง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณค่ะพ่อกายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ